ทุกคนเราจะบอกอะไรอ่ะ คันซากิ ยูกิมันทำตามเราอีกแล้วอ่ะ มันน่ะจะดาวน์โหลดเกมซากุระใช่ไหมก็มันดาวน์โหลดนะเหมือนมันอยากทำเป็น รูปภาพเนี่ยเออเหมือนมันอยากทำอ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันแบบถ่ายรูปได้ไหมนะแต่เราว่ามันทำไม่ได้แหละขอให้มันทำไม่ได้เถอะ เนี่ยมันโหลดตามเว้ยเดี๋ยว ดูนะ นี่แค่บอกนะครับแค่บอกนะ เฮ้ยมันใส่ชื่อเราทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออ เออมันบ้าแล้ว ว่าไหม ไม่รู้เหมือนกันแต่มันทำตามอ่ะ เออไม่รู้อ่ะ เนี่ยซากุระมันจะดาวน์โหลด นะ เหมือนมันอยากทำตามอ่ะเออคือทำไมต้องทำตามด้วยทำไมแบบ รู้สึกว่าโง่อ่ะเข้าใจไหมโง่อ่ะ เหมือนมันโง่อ่ะมันไม่รู้ว่าเราอ่ะทำแบบรูปภาพแบบเนี้ยเว้ยเออรูปภาพโทรศัพท์อ่ะทำไมมันไม่ใช้สมองคิดวะ เออเนี่ย อันนี้คือเครียดแล้วอ่ะโกรธแล้วนะ ทำไมไม่ใช้สมองคิดดูดีๆสมองมีทำไมไม่ไว้คิดฮะ เหมือนมันจะทำเป็นกรอบรูปยังไงก็ไม่รู้หรือมันจะดาวน์โหลดหรือมันแบบจะหาไอดีอะไรอย่างเนี้ยตามเรานั่นแหละเออมัน มันโง่อะเข้าใจไหม มันโง่เราไม่ได้ด่ามันนะ แค่บอก นะ ให้มันใช้สมองคิดบ้าง ไปคอมเมนต์หามันเลยไปว่าถ้าอยากดาวน์โหลดเกมซากุระเนี่ยไม่ต้องทำตามก็ได้เว้ยเออคือใช้สมองคิดอะสมองไม่มีหรอฮะ เนี่ยขนาดเรายังคิดได้เลยเนี่ยโอ้โห อะไรวะ มันโคตรกากอ่ะเออ รู้สึกว่าถ้ามันอยากใส่ไอดีรู้สึกว่าแบบมันทำไม่เป็นเลยอ่ะ มันทำไม่เป็นแน่เลยแบบเฮ้ยไปบ้านคนอื่นอะไรอย่างเนี้ยเกมซากุระเนี่ยสำหรับใครชอบนะคะก็ไปดูไอดีที่เราแจกไว้ให้เลยนะคะคลิปเราทำแล้วนะก็คือแบบทำไมมันโง่อ่ะเออโห อยากร้องเลย ทำไมชอบทำตามเราครับไอกระดาษสควิดเกมมันก็ทำตามเราเว้ยเหมือนเลยอ่ะไอ้สามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางนั่นแหละเออ คือแบบมันโง่พอมันเห็นของเราทำใช่ไหมมันก็ทำตามโอ๊ย เนี่ยเหมือนมันจะถ่ายแบบเนี้ยเห็นไหมอันนี้คือแบบใส่หน้ากากนะคะ แก๊ง Cat House นะครับ Cat House เออแบบ สมองมีนะ สมองเธอมีไหมบอกมา มีสมองไหมถ้ามีก็ช่วยคิดหน่อย นะห้ามทำตามเราเข้าใจไหม นะเชื่อฟังนะเข้าใจ โอ้ยคือแบบ อุ้ย เอาจะเครียดอ่ะ พอเห็นมัน ดาวน์โหลดเกมซากุระนึกถึงเลยอ่ะเหมือนมันอยากจะทำเป็นวอลเปเปอร์อย่างเนี้ยแล้วก็เหมือน แบบมันอยากไปบ้านคนอื่นในเกมซากุระอะไรอย่างเนี้ย ก็คือแบบอ่ะใช้สมองคิดหน่อยนะครับไม่ใช่ทำตามคนอื่นนะครับมันไม่ดีนะครับทำตามคนอื่น มันไม่ดีอ่ะ เออ คือมันโง่อ่ะเข้าใจไหมมันโง่ โอ้ยอยากเครียดเลยอ่ะปวดหัวเลยพอเห็นหน้าตามันเนี่ยโอ้ย ไม่เหมือนเนซุโกะนะคะเออช่องเนซุโกะคือแบบเรารักช่องเนซุโกะจังมากเลยนะคะเธอไม่หาเรื่องเรานะ แต่ไอคันซากิยุกิเนี่ยเออทำไมต้องเรียกคันซากิยุกิคะทำไมแบบมันเปลี่ยนชื่อล่ะอ๋อคำนี้มันติดปากไงคันซากิยุกิไงโอ้ คือแบบ ใช้สมองคิดหน่อยนะครับไม่ดีหรอทำเป็นแต่งรูป ด่าคนอื่นเนาะ เออ เอ็ม ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำเป็นด่าคนอื่นปะ ทำเป็นแบบอุ้ยสร้างรูปเรายิ้มยิ้ม <laughs> ทุกคนเราโคตรขำมันมากอ่ะเหมือนมันอยากจะเปิดแมสที่รูปเราเหมือนมันอยากเปิดหน้าเราอ่ะเหมือนมันอยากเห็นหน้าเราใช่ไหมแต่มันเปิดไม่ได้อ่ะ อุ้ยอยากให้เห็นหน้าเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้อ่ะ คือแบบ มันน่ะ ไม่มีสมองเหรอโง่หรือเปล่าฮะ อันนี้คือมันมีสมองไหมถามจริง มันมีสมองไหม รู้สึกเครียดแล้วอ่ะอุ้ยปวดหัว ปวดหัวทุกคนคือแบบ ถ้ามันมีสมองก็ดีนะคะแต่แบบพอเราลงคลิปพอมันเห็นมันชอบทำตามอ่ะ มันทำตามเว้ย เออจริงไม่ได้พูดโกหก พอแบบ เรา ทำคลิป ปิดแมสนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ